ณวันนี้วีวีมีลำโพงตรงรุ่นสำหรับ Tesla เข้ามาแล้วในเมืองไทยนะคะ เราเรียกว่าเป็นลำโพง Burmester Design 4D ค่ะ แค่เปลี่ยนคู่เดียวคู่ Tweeter คู่หน้านี้ค่ะ เสียงในรถจะดีขึ้นอีกประมาณแบบมากกว่า 50% เลยนะคะ Hi พี่ๆทุกคนสวัสดีค่ะวีวีนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Mirage Audio สาขาราชพฤกษ์นะคะ และเราอยู่กับเจ้า Tesla Model 3 คันนี้นะคะ ที่เดิมเนี่ยลูกค้ามาเปลี่ยนลำโพงเป็นลำโพง Ground Zero นะคะ แต่ว่าณวันนี้วีวีมีลำโพง ตรงรุ่นสำหรับ Tesla เข้ามาแล้วในเมืองไทยนะคะ ซึ่งคือตัวนี้เลยค่ะ เราเรียกว่าเป็นลำโพง Burmester Design 4D ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าหน้าตาเหมือนแบบ Burmester ของรถ Mercedes-Benz อะไรพวกนี้เลยนะคะ แต่อันนี้คือตรงรุ่นสำหรับ Tesla โดยเฉพาะ ซึ่งเรามีทุกรุ่นของรถ Tesla เลยนะคะ ทุกรุ่นของรถ Tesla เลยนะคะ แค่ติดตัวนี้เสียงจะดีขึ้นยังไงนะ วีวีกำลังจะอธิบายให้ฟังว่าความที่มันเป็น 4D นะคะ 4D เนี่ยเขาสามารถทำให้เวทีเสียงเนี่ยเขามีเวทีที่กว้างขึ้นนะคะทำให้แค่เปลี่ยนคู่เดียวคู่ Tweeter คู่หน้านี้ค่ะ เสียงในรถจะดีขึ้นอีกประมาณแบบมากกว่า 50% เลยนะคะ ส่วนการติดตั้งตรงไหนเดี๋ยววีวีพาเข้าไปให้ดูในรถค่ะ นี่ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่ข้างในรถนะคะ สวยมากนี่เขาติดเข้าแบบเปลี่ยนกับ tweeter ตรงนี้แล้วทุกคนดูว่าแบบเวลาที่เราเปิดชุดเครื่องเสียงนะคะ ตรงนี้จะมี ambient light แล้วก็หมุนได้ด้วยนะคะ สวยงามมากนะรับรองว่าเพิ่มมูลค่าให้รถ Tesla ของคุณให้ดู Premium ขึ้นได้มากและที่สำคัญนะคะ ให้เสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยทุกคนดูดิ เท่มากเลยค่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนลำโพง tweeter นะคะ จาก tweeter เดิมนะคะ กลายเป็น tweeter รุ่นใหม่ของรถ Tesla นะคะ ที่เราสั่งเข้ามาแบบตรงรุ่นเลยนะคะ เราเรียกว่าลำโพง Burmester Design 4D นะคะ tweeter นะคะ ดูสิเขาก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเห็นปะสวยมากนะคะ ทีนี้เรามาลองฟังเสียงดีกว่าว่า เสียงมันจะเทพมากขนาดไหน
I bless the day I found you.
ทุกคนจะเห็น ว่าเวทีเสียงเนี่ยมันกว้างขึ้นจริงๆนะคะ
I want to stay around.
และเสียงก็จะมีความใสขึ้นกว่าเดิม
Don't take this heaven from one. If you must cling to someone, now and forever,
คล้ายๆมีเสียงเบสเพิ่มขึ้นหน่อยด้วย
let it be me.
แม่ มันดีจริงๆเลยนะคะ เปลี่ยนติดตั้งก็ไม่ได้ยากนะคะ เปลี่ยนแค่คู่เดียวเนี่ย เสียงดีขึ้นแบบกว่าเท่าตัวเลยนะคะ จริงๆน่าจะติด ambient light รอบคันนะเนี่ย เดี๋ยวเสนอลูกค้าเพิ่มดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆทุกคนเราได้ไปดูวิธีการติดตั้งลำโพง Tweeter คู่นี้แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามันง่ายขนาดไหนนะคะ และเสียงก็ดีขึ้นมากจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะ ที่จะมาติดตั้งลำโพง Tweeter คู่นี้นะคะ สามารถสอบถามได้ที่ร้าน Mirage Audio ทุกสาขาเลยนะคะ และสำหรับสาขาราชพฤกษ์ติดต่อได้เลยที่นี่นะคะ Line Official @miragerp นะคะ สาขาราชพฤกษ์และโทรได้ที่เบอร์นี้เลยวิวิอยู่ทุกวันให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะอย่างไรวันนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วิวีด้วยนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย